ไปกับอ่างทองแหละไปนึกว่าจะเป็นห้องคืนใหม่จะได้ให้เติ้ลไป
ไอ้มานอนชัยยามั้งใช่ไหม
ฮะ
นอนชัยยา
ชยาใช่พี่น้องชยโยใช่ไหมล่ะ อะไรอ่ะ
ไม่นอนชินวัตร
ร้องแล้วมันจะมีเพลงเนี่ยไอ ไอ
เมื่อคืนก็ไอ้มายกชุดมาเป็นว่าเล่นเลยเปลี่ยนวันนี้สองตัว
สองตัว
สองตัวทุกคน
แต่ในเหงาเล่นเหงาเป็นเรื่องเดียวที่ใช้ชุดเดียว ไอ้เหงานะเปลี่ยนชุด แปลก กลับมา
นอนตรงไหนชัยโย
แล้วมาแล้วพัก
มันไม่รู้เหมือนกันเป็นรีสอร์ทปะ รีสอร์ทหรือโรงแรมไม่รู้ไม่แน่ใจ
แล้วก็
ก็จะไปนอนบ้านไม้บ้านไม้ไม่น่าไปบ้านไม้ผีลูก เคยไป พี่เจไปนอนบ้านไม้มาโดนอำเป็นไข้เลย
เล่นอีเหนาใช้ชุด8ตัว เปลี่ยนชุดสักพัก เปลี่ยน
ถ้าเกิดว่าฉันผลิตมาพี่ว่ามีลิเกซื้อไหมที่ว่าหน้ากากว่าแต่งหน้าไปแล้วอะพอถึงเวลาก็สวมปุ๊บแล้วก็ได้เลย ว่ามีคนซื้อไหม ลุงซื้อไหม แบบหน้ากากที่พอสวมปุ๊บแล้วก็แบบเป็นคิ้วติดอะเห็นไหม มีคนซื้ออะ ขายอันละหมื่นคนก็ซื้ออะ
ทำไมคนเปิดรถคุณไม่ได้สักคนเพราะอะไร มันเปิดยากขนาดนั้นเลยเหรอ
เก็บเดี๋ยวไปได้พี่ด้วยเก็บ
นั่นแหละ
เก็บ เดี๋ยวไปได้พี่ด้วย เก็บ
นี่หญิงยอดหญิง
จะไม่เอาไม่เอาแล้ว
อะไร
แกแม่แดดน้ำตาใจร้อนว่ะ ใจเย็นๆเนี่ย ไป พี่ออย
แปดแดงทุกคนชุดสองแดงครับ
กินเอา
เรื่องนี้ล่ะ
หาทุกมาให้เลย พี่ออยบอกหาทุกมาให้
ไม่พอ
นับวันนับวันนะไม่ใช่ลิเกแล้วนะแต่งตัว
ไม่ใช่หรอ
เหมือนว่าจะของไอ้เนี่ย
ได้ไหมคลิปเลย
กูเข้ามีคลิปโถทั้งแบบวันนี้กูไม่ได้มาแต่พี่ไปออกรถบอกกูดีใจมากเลย
เฮ้ยใครรู้ หน้าหนูอ่ะ
พอคุยกันมาว่าเนี่ยมันออกรถมาขายของร่างลิเก
ใครรู้
ยนต์ มันได้ยกของด้วยขายของด้วยก็ได้ตังค์สองรอบ
ที่ทำอะไรทำห้าอะไรไม่ทันเลย
ฮะ
ของก็ต้องยกน้ำก็ต้องขายไม่ได้ทำอะไรเลย
เปล่า ออกมอเตอร์ไซค์
ก็ดีตามเข้ามา ความฝันของเราต้องเริ่มจากอย่างนั้นก่อนอย่าดูถูกความฝันของคนอื่นดิ
ไม่ได้ดูถูกผมว่าใครมันออกรถยนต์